พามาชมโรงแรมเปิดใหม่ที่พัทยากันค่ะ บอกเลยว่าโรงแรมเนี้ยเราประทับใจสุดๆ ราคาดีสระว่ายน้ำสวย แล้วก็ที่สำคัญอาหารอร่อยมาก ทุก detail ของโรงแรมคือเขาใส่ใจมากๆแล้วการบริการก็คือที่สุด
แล้ว
โรงแรมนี้ชื่อ The Sala Pattaya นะคะ คือมันสวยและดีเกินราคามากๆ ตอนแรกเราไม่ได้ expect อะไรเพราะว่าราคามันไม่ได้แพงนะคะ แต่ว่าแบบโหเข้าไปถึงแล้วประทับใจตั้งแต่เดินเข้าไปเลยความ
มันมี
cozy อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกพนักงานต้อนรับน่ารักทุกคนเลยอะ
เหมือนกลับบ้านเราเองอะ
คือเราดูรีวิวมามีแต่คนบอกว่าติดใจสระว่ายน้ำนะคะ เราก็แบบรีบตรงมาที่สระว่ายน้ำก่อนเลย ดูสิสวยงามมากแก่การพักผ่อนมากๆค่ะ
เหมาะ
คือแบบ I love อยากจะแบบกระโดดลงไปเดี๋ยวนี้เราตรงยาวมาจากกรุงเทพเลยนะคะ
เลย
แล้วก็มาถึงประมาณเกือบบ่าย 2ก็รู้สึกว่าหิวนิดนึงก็เลยออเดอร์เป็นอาหารไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอามาเสิร์ฟบนห้องค่ะ ระหว่างนี้ก็คือมา room tour กันก่อนนะคะ ห้องขนาดกำลังดีนะคะ ที่นี่เขาจะมีแต่double bed นะคะ ไม่มีtwin นะ ก็คือ king size แบบใหญ่มากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอึดอัดเลยนี่จ้ะอาหารมาเสิร์ฟแล้วคือเราเอาจริงนะ
และ
พูดไปอย่าขำเพราะว่าตั้งใจมาทานกะเพราของที่นี่ค่ะ เพราะว่ามันน่ากินมาก และกล้วยทอดราดช็อกโกแลตและจิ้มนมข้นเนี่ยต้องสั่งนะคะ ดีมาก คือตอนแรกจะไม่ได้รีวิวอะไรมาก เพราะมันคืออาหารไทยปกติ แต่มันอร่อยมากเธอต้มยำกุ้งคือที่สุดคือแบบดีมากๆ
ต้ม
กุ้งตัวใหญ่สู้ฟันมาก และที่ตั้งใจมาสั่งก็คือกะเพราหมูเนี่ยแหละค่ะ ดูดิ ถูกต้องมากแล้วพริกน้ำปลาก็คือแบบโอ้ยตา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 ยถูกต้องที่สุดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาก็ดีงามมาก มาพักผ่อนที่นี่เนี่ยไม่ต้องออกไปทานข้างนอกเสียเวลาเลยค่ะ พอตกเย็นก็เช่าจักรยานของโรงแรมเนี่ยไปขี่ริมหาดกันค่ะ 2 ชั่วโมงแรกฟรีนะคะ ชั่วโมงถัดไป 50 บาทค่ะ ตกเย็นว่าจะออกไปหาอะไรทานนะคะ แต่ว่าติดขี้เกียจก็เลยเออ สั่งของโรงแรมทานค่ะ เราสั่งเป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่นะคะ ที่เราแอบเล็งไว้ตั้งแต่ตอนเช็คอินนางเพื่อนมาช้านะคะ ไม่รอค่ะ เพราะว่าเราหิวมากนะคะ จัดการโซะก่อนเลย ปูปงปูเป็นอะไรไม่ต้องไปแล้วค่ะ ที่นี่คือดีมาก และน้ำจิ้มเด็ดมาก เราให้กุ้งเผาที่หนึ่งค่ะ ส่วนเพื่อนเราชอบหอยมากบอกหอยสดมาก ค่ำๆเราก็ออกไปคาเฟ่นะคะ แล้วก็กลับมาว่ายน้ำค่ะสระว่ายน้ำปิดประมาณ4 ทุ่มนะคะ เรามาว่ายตั้งแต่เกือบ3 ทุ่มก็คือแบบฟินมาก โคตรดีมีแค่เราสองคนกับเพื่อนคือแบบฟินกว่านี้ไม่มีแล้วอะโคตรมีความสุขแล้วสระว่ายน้ำแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาปรับอุณหภูมิไหมแต่ว่ามันไม่หนาวเลยแล้วก็ไม่ร้อนด้วยคือแบบมันดีมากมันพอดีมากๆสะใจสุดๆ อาหารที่เหลือตอนเย็นนะคะ ให้พี่เขาแพ็คไว้ให้คือดีงามมากฟินมาก นอนหลับสบายแล้วก็ตื่นมาทานอาหารเช้าค่ะ เขาจะมีให้เลือก American breakfast กับอาหารไทยนะคะ เราทานอาหารไทยกะเพราอีกแล้วติดใจ แล้วก็เพื่อนทานเป็น American breakfast ค่ะ เช้านี้สั่งเป็นกะเพราไก่นะคะ จะบอกว่าเขาต้มเติมได้เลยนะ ไม่อั้นเขาจะมีน้ำส้มชาให้ฟรีนะคะ
อร่อยมาก
แต่เรากับเพื่อนสั่งมัทฉะกับอเมริกาโน่เพิ่มค่ะ ที่นี่เขารับจัด private party แบบปิดโรงแรมด้วยนะ คือถ้าได้มา outing หรือมากับครอบครัวที่นี่น่าจะฟินสุดๆศาลาพัทยาเอาไปเลยค่ะ
เดอะ
ล้านเต็ม10